คือเพราะดิฉันจะซื้อจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ให้ทุกคนนะคะ
เปลี่ยนได้ compact ดีเอส แอล อาร์ เป็น ดี เอส แอล อาร์ เลย มีหลายสีมาก สีแดงก็มีสีเหลืองก็มีสีฟ้าก็มีน้ำเงินก็มี
นี่ กระเป๋าใหม่หรือเปล่าลูก
ซื้อใหม่มาหรือเปล่า
เปล่าค่ะเอายัดไปในกระเป๋าแต่มันใส่ไม่พอขี้เกียจ
สีแดงเลย
แล้วของคุณจีนถูกไหมลูก
นี่สวย
ไม่ค่อยเขาไม่ค่อย
อ๋อ มันออฟเยอะใช่ไหม
เขาไม่ค่อยแต่งตัวกันนะคะก็วันนี้ก็ไปดูแพทติน่าเมืองจีนมา เดินต้องดูคลิปพี่แต๊บอ่ามาก
ใช่ไหมของ
你要你要什么？你要你要宝贝了 ไม่ต้องทำเลย มันฮา ก็อย่างเช่นก็อย่างเช่นกินอาหารเกาหลีอย่างเงี้ยใช่ไหมคนที่เขาปิ้งเนี่ยก็จะบอกว่าฟันเขาก็เป็นฟันกระต่ายมาข้างหน้าอย่างเงี้ยโอ้ยกระต่ายน่ารักเนาะ กระต่ายนี่นู่นเนาะไอ้กระต่ายทำหน้าที่ดีกว่ากระต่าย ส่วนใหญ่กวนตีนเขามากกว่าค่ะไม่มีอะไรถ้าอยู่กับพวกหนูเนี่ยจริงๆ
เลยไม่ซื้อลุยลุยลุยก๊อฟมันก็ใบ
ไม่ไม่สวยรองเท้าก็มีแบบที่หนูมีเลยอะตะขายห้าตะขายสามร้อยหยวนคูณเข้าไปเถอะแพงเขินกุ้ยเดิมเขียนยี่เจ็ดมา
ใบ ก็ของจากเมืองไทยเยอะ
ไม่
ต้องต่ออ๋อแต่นี่ไป
ก็ขี้เกียจค่ะเราบอกว่า
ไปเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
แต่ส่วนใหญ่ก็ช็อป Sephora เอช แอนด์ เอ็ม อยู่ในแบรนด์ซูเปอร์แมนมอล
แล้ว แล้วนี่ดีไหมลูกที่พักของโรงแรมดีไหม
ค่ะ โนวาเทลไงคะ
โอ้ เป็นที่พักอย่างดีเลย
นอนกับเฮเกตสองคนนอน
อ๋อ
ไม่เป็นไรเงี้ยเรา
เครื่องบินหวานเย็นไหม
แล้วแล้วหนูไปเจอห้องน้ำอย่างนี้ไหมล่ะที่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มีไหมไปเจอไหม
เราเราเข้าที่ซูเปอร์แบรนด์มอล ซี พี ของเราค่ะเจนต้ากรุ๊ปของเราค่ะเรามีความสุขนั่นแหละ ต้าเราอยู่เจนต้าอย่างเดียวเลยแล้ววันแรกเราหาว่าคิดจะไม่มีของไทย ก็เดินห้าง ซี พี ค่ะก็สนุกดี
โอ้ซีปีเป็นไง
ห้างนี่อย่างกับเซ็นทรัลเวิลด์เราก็เลยเปรียบเทียบเป็นเซ็นทรัลเวิลด์สองเกือบ ไม่กล้าซื้อคิดแล้วคิดอีกไง
โอ้ยน่ารักจังเลย
คิดแล้วคิดอีก ตอนนี้ก็ซื้อนะคะ หนูช็อป เอช แอนด์ เอ็ม มาเยอะมากค่ะจริงๆ เอช แอนด์ เอ็ม มันไม่มีเมืองไทยแล้วอารมณ์มันธีมเดียวกับ twenty-one Forever แล้ว twenty-one Forever โดนเผาอ่ะ
เอาพูดภาษาจีนอีกก็แปลด้วย
จำไม่ได้แล้วพูดว่าอะไร นั่นแหละค่ะก็เพิ่งกลับมาจากเมืองจีนนะคะนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นว่าเพิ่งกลับมาจากเมืองจีนแล้วคือเหนื่อยมาก
ไม่จะบอกนิก
ได้กลับบ้านแล้วดีใจ
จะบอกนิกว่ากลับบ้านได้แล้ว
ก็ก็ก็บ้านไงเมืองไทยอย่าง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาหารเป็นไงอาหารเออชอบอาหารฝรั่งไหมลูก
อ๋อ เออไม่ค่ะหนูกินอาหารจีนได้เสี่ยวหลงเปาที่เซี่ยงไฮ้อร่อยมากแล้วก็
ได้ไหม
ก็วันวันก่อนสอบ
ก็จะมี hot pot มีอะไรแต่อันนั้น hot pot ก็อร่อยเหมือนกันแต่กินแล้วคือไส้ตรงเลยทันทีก็คล้ายกับสุกี้บ้านเรานะคะ
วันก่อนสอบก่อนสอบไม่เห็นคุณรหัส วันศุกร์เอ้าหาย ตอนแรกจะแบบไปอวยพรแบบว่าสอบแกดดีนะ
แต่มื้อสุดท้ายที่กินคืออาหารเกาหลี เป็น
ก็ไม่เจอเต็ม
ร้านอาหารเกาหลีที่ค่อนข้างดีมากที่เซี่ยงไฮ้แต่คือมันห่างจาก
แล้วแบบรู้สึก
ตัวเมือง
ใช่ป่ะก็แบบเออคนสอบ
ประมาณสี่สิบนาที
สอบเอางั้นนนก็ต้องสอบนนก็ต้องสอบ
รอด เริ่มพูดไม่รู้เรื่องเลย
เอาเหรอก็อุตส่าห์เอาอินเตอร์แล้ว
เข้าชิงรางวัล ศิลปินที่พูดไม่รู้เรื่องมัน เนาะ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยสอบ
จริงจริง พูดพูดไม่รู้เรื่อง พูดเล็กมาก
จริงๆตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะ
เดี๋ยวจะดีเลย
เดี๋ยวนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เรียนแล้วเรียนแล้วตายเลย
ไม่เป็นไร
เรียนแล้วตายไปข้างนึง
จริงเหรอตายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่านหนังสือเราร้องไห้อ่ะ
ยอดเลยวะ โอ้โหอ่านยังไงวะร้องไห้
เดี๋ยวก็เคยเป็นเดี๋ยวก็ต้องเป็น
เป็นเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องอ่านหนังสือแล้วแบบอยู่ๆอ่านแล้วก็น้ำตาก็จะไหลลงมาเองโดยที่เราแบบว่าไม่ control ไม่ทัน
ก็อยาก
ชอบหรือว่ายังจำได้
ประชด
เรา เรานี่แบบ
แม่พิการ
เรานี่ปิ่มปิ่ม กลับไปจะโดนหนักกว่าเดิม
อ๋อ ลืมนะคะอันที่สิบแปดนะคะงานวันเปิดหอมสวนะคะพิธีกรเนื่องจากไม่เคยค่ะคือเข้าหอเกินสายเกินสามครั้งนะคะ นั่นแหละ แต่จะตายกินมาม่าหัวฟูหัวโตโซเดียมเยอะขนาดนั้นพี่ช่วยกินอะไร
กินมาม่าเราเรียนเก่งนะ
ไม่ นั่นขอบคุณนะคะโมนะคะเพื่อนหนูนะคะแล้วก็กลุ่มเด็กศิษย์เก่านะคะที่ซื้อหม้อหุงข้าวมาพวกหนูก็เลยมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยมีข้าวสารอยู่ในห้อง แล้วก็ทอดไข่เจียวกันเพราะไปยืมกระทะห้องอื่น
สี่เกินห้ามใจ
อ่ะแล้วห้องอื่นไม่โดนยึดเหรอลูก
จริงๆเทียบกันดีนะ
อ่ะแล้วกระทะห้องอื่นไม่โดนยึดเหรอ
ไม่เทียบเท่ากัน
อ๋อก็ซ่อนทันนะคะ
แต่ราคาแพงกว่า
ก็จะมายึดกันตอนนี้แหละ
ราคาแพงกว่าเท่าตัว ซื้อทำไมก็ไม่